ค่ะ ชลบุรีส่งได้ พี่อยากได้เกรดแบบไหนเหรอ มีแบบเกรดเลี้ยงเล่นแล้วก็เอาแบบสวยๆไปเลยไหมคะ เหมาะกับพี่อ่ะ <laughs> นว่าแบบสวยๆไปเลย โอ้ยพี่เชอเอมจะมาจับนอจับอะไรอยู่นี่ มินสุภาพหน่อย ยังไม่ได้อะไรเลย คุมผ้าเฉยๆ เลี้ยงสวยงาม ได้เลยค่ะ สวยนะคะ รับประกันดูที่บ้านฟ้าได้เลย เพิ่งลง copper ไป พี่ copper โนแบบคัดเองเลือกเองเลยนะคะ ยะลา ส่งค่ะ สั่งไหมล่ะคะ <laughs> ส่งให้วันนี้เลยก็ได้โอ้ไม่ใช่พรุ่งนี้เลยก็ได้ วันนี้ลืมกี่ตัวหมก <laughs> อันนั้นไปเอาปลาซิวนะเดี๋ยวทักช่องทางไหน พี่โบได้ที่บ้านฟ้าได้เลยนะคะ ชื่ออภิชาเบต้านะคะ ปลาสวยค่ะไม่อยากเลี้ยง ไม่อยากเลี้ยงเล่น <laughs> ปลาอะไรครับ ปลาสวยงามค่ะอะไรอีก ปลาสวยงามนะคะ ได้ที่บ้านฟ้าเลยนะคะ พี่โบ เดี๋ยวหนูจะมีแบบทีมงานตอบอยู่นะคะ ทักไปตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ น่าจะตอบว่าเที่ยงคืนแล้ว เออเดี๋ยวตอบเหมือนเดิมแหละ <laughs> ทำงานทุกเวลาค่ะ ทำงานทุกเวลาไม่มีหยุด <laughs> ปลาขาวจัง <laughs> วันนี้ขับไปเขาใหญ่ไกลมาก แต่ก็สนุกดีไปขึ้น M6 มา ที่เปิดใหม่อ่ะ บางปะอินอ่ะ ถนนสวยมาก ถนนสวยมากเลย M6 นะคะ พี่ๆไปกันหรือยัง มีคน102คน <laughs> พี่ๆไปกันหรือยังคะ <laughs> เอ๊ะมีคนยังไม่นอนแอบมาดูหนูหรือเปล่านะ <laughs> หนูขายครีมอะไร หนูไม่ได้ขายครีม พี่จะซื้อไหมล่ะ <laughs> จะถามว่าหนูใช้ครีมอะไรไหม <laughs> วิ่งเกิน120พี่เลสขอบคุณค่ะ หนาวเหรอ ก็อากาศเย็นอยู่นะคะ อากาศเย็นอยู่ ก็ <laughs> เรียกว่านอนแล้วค่ะนึกว่านอนแล้วพี่เลสไม่ได้ <laughs> พันหรือแล้ว พันพื้พันพื้แล้วอ๋อพันพื้พันพื้แต่พี่เบ้า <laughs> พี่ หนูจะ พี่กัจจังขอบคุณ ดิ้นดีจัง <laughs> เอาก็ไม่ชอบอยู่นิ่งๆเนาะ <laughs> ดิ้นดีจังค่ะนะ <laughs> จะให้หนูตอบว่ายังไง <laughs> ก็หนูมีชีวิตหนูก็เลยดิ้นเอา <laughs> ทักไปแล้ว โอเคค่ะ <laughs> คนขับปลากัดเก่ง น่าจะคนนะคะ น่าจะคนนะ <laughs> น่าจะคนนะ แล้วพี่คิดว่าอะไรล่ะ ปลาสวยงามค่ะ ปลาสวยงามนะคะ ปลาสวยงาม I love TikTok นะคะ I love TikTok นะ <laughs> พี่เม้นมาสอบถามได้นะคะ <laughs> เฮ้ คุณยังไม่นอนเหรอคะคุณ <laughs> พี่เลนขอบคุณ <laughs> พี่มาเติมกิวให้หนูเหรอ ขอบคุณนะคะ <laughs> ตอนนี้เหมือนโดน กัด อะไรโดนอะไร <laughs> แวะมาแบบเติมกำลังใจให้เหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ปีศาจแดงของหนูขอบคุณค่ะ <laughs> มีพี่ใจดีมาปิดเกลให้หนู ทำไมต้องจับ เอ้ามันหนาวอ่ะ <laughs> ได้นอนได้นอนเนี่ยจะนอนแล้วเนี่ยค่ะ ฮะพี่พงษ์สวัสดีพี่พงษ์นะคะ พี่ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบนะคะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาจากไหนไม่เคยเห็นชื่อเลยค่ะ ไม่เคยเห็นชื่อไอ้หนุ่มเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่เออไฟกับพี่ <laughs> มือจริงๆด้วย ตาดำนะ ไฟ ทำไมแบบทำไมแบบพี่ๆมาดูไอ้ อันนี้เยอะจัง นอนได้แล้ว ที่หนูเล่น TikTok อ่ะที่มันเพลงร้องอะไรที่มันแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันแบบกดใจเป็นพันกว่าหนูแบบว่ามันขึ้นแบบฟีดคนมากดใจตลอดเลยอะ ไม่แล้วนะคะ ไม่แล้วนะคะคืออะไรคะ <laughs> กินอะไรถึงสวยครับ <laughs> กินอะไรล่ะคะ ไปอ๋อไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ <laughs> หน้าแบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าพิมพ์นิยม <laughs> น่าจะแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆไหมล่ะ โอเค แต่ว่าหนูก็จะไปแล้วแหละ หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ให้ไปดีไหมคะ <laughs> เดี๋ยวแบบว่ามีคนแบบไล่แบบน้ำอ่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ สนใจฟัง สวยน่ารัก ฟังทำ เรียกว่านอนแล้วยังไม่นอน <laughs> ยังไม่อาบน้ำ <laughs> ก็เปลี่ยนชุดค่ะ แบบว่าขับมาจากไหนถึงเขาใหญ่ มหาสารคามค่ะ มหาสารคาม สงสัยหนูต้องไปละ ไฟกระพริบละ มืดไหมคะ <laughs> มาทุกวัน มาทุกวันนะคะ หน้าแดงแล้วอะ ไปเขาใหญ่คนเดียว ใช่ค่ะ คนเดียวค่ะ คนเดียว ไม่มืดนะ อ๋อ ไม่มืดใช่ไหมคะ ยังไม่นอนเหรอคนบางคนน่ะ ฮะ ชีวิตผมพอมีหวังไหม <laughs> พี่บุญล้อม หวังอะไร อาบน้ำแล้วมาอีกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ น่าจะมาพรุ่งนี้เช้า ขับรถเก่งจัง ก็แบบขับรถขับมาหลายปีแล้วอะค่ะ เอากล้องตั้งไว้บน ขับมาหลายปีแล้วอะ ขับรถมากี่ปีแล้ว ตั้งแต่21นะคะ ขับรถมาตั้งแต่21ปี น่าจะ5-6ปีได้แล้ว โอ๊ย <laughs> เมียวเมียว เมียวเมียว พี่เล็กค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไม่นอนหรอ <laughs> ปากแห้งอะค่ะ แบบนั่งรถนานอะ แล้วแอร์มันถ่ออะค่ะ ปากแห้งเลย อย่าเพิ่งไปค่ะ พี่คิ้วหนา <laughs> นอนดึกมากเลย กลางคืนห้าม <laughs> หนูเจอบังแล้ว หนูเจอบังแล้ว <laughs> หนูเจอบังแล้วนะคะ น่าจะอยู่ในนี้แหละ บังของหนู <laughs> ไปหาใครโอ้ไปทำงานเลยค่ะ ไปทำงานเลย ขอตัวนอนพรุ่งนี้ค่อยหวังต่อ ถ้ามาอีกแวะโคราชนะครับ เดี๋ยวพาไปไหว้ย่าโม คือยิ้มหวานค่ะ <laughs> เป็นคนยิ้มหวานค่ะ เป็นคนยิ้มหวาน แล้วก็ชอบยิ้มอ่ะ ไม่รู้จะหน้าบูดไปทำไมเดี๋ยวแก่เร็ว เห็นคนสวยนอนไม่หลับเหรอคะ เป็นคนที่ไม่อยากแก่เร็วอ่ะ <laughs> ก็เลยต้องอารมณ์ดีค่ะ พี่ซุปเปอร์แมน ขอบคุณนะคะ เพิ่งมาเหรอคะ เพิ่งเคยเห็นชื่อ เพิ่งเคย พี่ทำงานอะไร พี่เป็นแม่ค้าค่ะ <laughs> พี่เป็นแม่ค้านะคะ ยิ้มวันละ นิดอะไรนะ งูงี้งูงี้สำเนียงเพราะจัง งูงี้งูงี้งองแงงงองแงง ปากแห้งอะไม่ได้ทาลิป ทาลิปให้หน่อย <laughs> หาลิปติกให้หน่อย เขินเลยอ๋อขอบคุณค่ะ พี่คิวนะ ขอบคุณนะคะ พี่เพิ่งมาเหรอ หนูไม่เคยเห็นชื่อพี่เลยอ๋อ I love you me too <laughs> ทาลิปขอบคุณนะคะที่ทาลิปให้ <laughs> หายแล้ว หายแล้ว ขอบคุณค่ะ <laughs> จุ๊บไปหนึ่งที นอนได้ยัง <laughs> หรือว่าจะสองทีดีนะ ลิ้นแบบนี้ โอ้ย หายแล้ว ลิ้นสีชมพูนะ <laughs> หายแล้วค่ะ หายแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญให้หนู <laughs> แท่งเดียวเหรอ ไอติมอ่ะ <laughs> ไม่อาบน้ำเหรอ อาบค่ะ อาบค่ะ ยิ้มแก้มปีแล้ว หนูอ่ะ ยิ้มแก้มปี สวัสดี เขาแบบว่า กู๊ดไนท์ ขอบคุณนะคะ พี่เลน กู๊ดไนท์ค่ะ กู๊ดไนท์นะคะ อะไรครับ ไปแล้วเหรอ ไม่คิดถึงเหรอคะ ไปแล้วเหรอคะ ไม่คิดถึงหนูเหรอ <laughs> จุ๊บ <laughs> โอ๊ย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 ทำตัวไม่ถูก โอ๊ยโอ๊ย